สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วางฟังมาฟังเรื่อง ฟังเรื่องราวข่าวพิมพา พระนางแสนโศกา ทางพิลาและลำพัน ได้ข่าวจากนายฉัน แสนรำพันทวีคูณ พิมพาไม่มีบุญ จึงได้เสียพระสามี พระนางแสนโศกี พระสามีหนีจากจร พระนางแสนอาวรณ์ คิดถึงตอนอยู่ร่วมกัน รักใครไม่มีวัน ไม่จากกันหนีไปไกล พระองค์ยังตรัสไว้ พิมพาได้จดจำเอา ว่าเรากับพิมพา จะไม่ลาจากกันไป พิมพายังจำได้ เหตุไฉนพี่ลืมควา น สำรวมไว้ไม่ไหว พระชนไหลจากในตา 7 วันที่ผ่านมา พระลูกยายังเยาว์วัย ทำไมพระองค์ชาย ยังทิ้งได้แม่ลูกยา ลืมลูกลืมพิมพา บรรพชาไม่สั่งความ พวกเราสารพัน ขอลาท่านกลับเคหา สมควรแก่เวลา ขอวันทาแก้วสามองค์ ขอกราบคุณพระพุทธ บริสุทธิ์ทั้งมั่นคง พระธรรมและพระสงฆ์ ทั้งสามองค์ขออำลา ขอลากรรมการ ทุกทุกท่านที่เมตตา หากพลั้งด้วยวาจา กรุณาโปรดอภัย ขอลาผู้มาฟัง ที่มานั่งเป็นแรงใจ ทางเด็กและผู้ใหญ่ ขอลาไปด้วยอาวรณ์ ขอลาเสื้อปูนาง ลากระทั่งฟูกและหมอน ศาลาทั้งนี้อ่อน ไม้สายอ่อนขออำลา คราวหน้ามีงานอีก จะไม่หลีกขออาสา หากรู้ไม่ชักช้า จะรีบมาไม่ต้องเชิญ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านประธานจงเจริญ สารวัตรและผู้ช่วย จงร่ำรวยให้โชคดี โรคภัยอย่าแผ่วพาน อยู่ยืนนานถึง 100 ปี ทุกคนจงสุขี จบเท่านี้ขอกราบลา
โอ้ มวยซุ่มตัวนี้แหม ป๊าด คู่แข่งหนุ่มน้อยเพชรน้ำชีเด้อ บ้านหนองแอ ป๊าด ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะตำบลบ้านดู่ พระครูศรี มวยซุ่มตัวนี้ เอา เหลือบาทสุดท้ายผู้ข้า
บ่สุดท้ายเพิ่นบ่ร้อง
ร้องบ่ บ่ หวย มันแม่นบ่น้อบัดนี้น้อ เอาให้แน่เด้อ หน่วยบัดสิไปเว้าพื้นหลวงตาเด้ ไปฮอดหลวงตาพงลาวบ่ให้ร้อง บัดสิว่าเด้ เอาจักหน่อยซะเพียงล่ะ เอา ขอ